นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างนะคะร่วมกับกลุ่มทุนมังกรและโรตารี่ทั้ง3สโมสรนำกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมเตรียมอาหารและเครื่องดื่มแจกจ่ายแก่พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ที่หน้าวัดโค้งสนามเป้าตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีนายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าช้างได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งข้าราชการและพนักงานร่วมกันประกอบอาหารเพื่อเตรียมขนส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้โดยเฉพาะในพื้นที่เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์และเทศบาลเมืองจันทนิมิตรที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยอย่างหนักในขณะนี้โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกลุ่มทุนมังกรและงบประมาณจากทางเทศบาลเมืองท่าช้างเพื่อนำอาหารและเครื่องดื่มแจกจ่ายแก่พี่น้องประชาชนที่ประสบภัย รวมทั้งมีองค์กรสาธารณกุศลอย่างโรตารี่ 3340 ร่วมมอบเงินสนับสนุนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวน 100,000 บาทและสโมสรโรตารี่อีก 3 สโมสรในจันทบุรีได้แก่สโมสรโรตารี่จันทบูรณ์สโมสรโรตารี่จันทบุรีและสโมสรโรตารี่จันทนิมิตรสโมสรละ 30,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 190,000 บาทโดยยืนยันว่าจะช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเข้าสู่สภาวะปกติ